ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้เป็น Free Fire All Star ครับผมวันนี้เป็น Free Fire All Star วันที่หนึ่งครับผมนะเอาละครับคุณผู้ชมครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจไว้มาสนใจในการแข่งกันต่อครับ
เป็นทางด้านของแดนชำระบาปครับผมนะสำหรับเกมที่สองนะครับ
รอบที่สองแล้วนั่นเองครับผมสำหรับการแข่งขันของเราครับดำเนินมาอย่างรวดเร็วนั่นเองครับผม
แดนชำระบาปนะครับ ต้องรอดูครับรวดเร็วเลยใช่ไหมนะ
ทีมยังคงเป็นทีมเดิมเหมือนเดิมครับเรามาเช็คชื่อนะครับของทีมกันอีกครั้งหนึ่งครั้ง
นั่งรอเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย นะครับผมสวัสดีพี่จันสวัสดีครับ
ทีมแรกครับเดลคูสครับผมนำทีมมาเลยอ่านำทีมมาโดยทางด้านของเซเวียครูซนั่นเองครับผมแล้วก็ตามมาด้วยเอเลนนะ
อุ้ยแล้วทำไมตรงนี้มันเยอะจังเลยครับตี้ที่เจ็ดตี้ที่สิบสองแล้วก็ตี้ที่ห้าครับ
จากวิสดอมนั่นเองครับทีมที่สองก็ sandee ครับจากอีโวครับแล้วก็
เอาแล้วครับมีประเด็นแล้วครับตี้ตรงนี้ครับ
เกี่ยวแขนมาจากน้องชายของพี่รา เซเวียแคสเปอร์นั่นเองครับผมทีมที่สามครับเซเว่นทีมอาร์มครับผม
โอ้โหโดดกันเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม
นำทัพมาครับแล้วก็ตามด้วยพาโลนั่นเองครับผม
แล้วนี่ครับตี้ชิชิครับที่ได้แชมป์เมื่อสักครู่ครับโดดทางด้านของทุ่งหญ้านะครับ
ทีมเอสกอตก็มีเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของเจจีนายครับ ต้นกล้าครับผมมีทางด้านของแลมโบ้มาเหมือนกันแล้วก็บูมบัสจากเซเวียด้วยนะที่เป็น
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
pro player นั่นเองครับ
ต้นกล้าอย่างเอาเออเอาเรื่องเอาเรื่อง
ดิมบูเองแกก็ควงทางด้านของฟิลจากไดโวมาด้วยครับจัสมินแกเอาผู้เล่นของทางด้านของอิลูมิเนตอย่างลูฟี่แล้วก็ทางด้านของพี่ปุกเราจากบูมาด้วยเหมือนกันนะครับผม
นะครับ นะครับผม พี่ปุกพี่ปุก
จีจีชาแนลครับมากับทางด้านของกายนะแล้วก็เด็กหลงนั่นเองครับแล้วก็ทีมที่เก้าครับโจนะครับผมมาทางด้านของมากับทางด้านของ
นี่ครับ พี่ช่อ
อา เค โอ จี เควินนั่นเองครับผมแล้วก็ทีมที่สิบแอนบอลครับมากับเคโอจีโอซาก้าเจเจแล้วก็ยุงลายนั่นเองครับ
นะครับ เห็นไหมคือทุกทีมอ่ะจะมีนักแข่งเว้ย เออทุกทีมจะมีนักแข่งครับ
ทีมวิวทีมที่สิบเอ็ดครับมาพร้อมกับทางด้านของจัมเปอร์แล้วก็วิวครับแล้วก็ทีมที่สองครับโซ่ไซเบอร์มากับ
จัมเปอร์ด้วย โซ่ไซเบอร์
ยูลักกี้และก็ซาคูครับ
เห็นไหมทุกคนคือทุกทีมจะมีทีมแข่งสองคนเว้ยครับทุกคน
อืมถือว่าเป็นหนึ่งรายชื่อนะก็ ตามให้กำลังใจกันได้นะอย่าลืมนะครับ
นะครับ
ครับผม
แล้วนี่ครับตีแสนดีนะครับผมคุณผู้ชมครับ
แฮชแท็กนะฮะแล้วก็ตามด้วยชื่อทีมที่คุณชื่นชอบนะฮะลง
ตีของดีมบูครับ
ใช่ครับ
คอมเมนต์นะครับผมถือว่าเป็นการสร้างสีสันแล้วก็
นี่ครับหัวหน้าทีมแต่ละคนนะครับผม
ร่วมด้วยช่วยเชียร์นั่นเองครับ
เฮ้ยตอนนี้ทำไมเหลือสี่สิบเจ็ดอะไรเสียใครไปหนึ่งคนนะ
อยู่ทีมไหนก็แฮชแท็กทีมนั้นเหมือนตอนช่วง Civil War ไง
เหมือนใครตายหรือว่าหลุดหรือเปล่า
อ่าที่มีทีมกัปตันอเมริกาแล้วก็ทีมไอรอนแมนตอนนั้นมีแค่สองทีมเองตอนนี้มีตั้งสิบสองทีม
ที่ไหนตายต้องไปดูครับตอนนี้เหลือสี่สิบเจ็ดคนครับ
โอ้โหถือว่าแบ่งๆกันเชียร์แล้วกัน
ลงที่เดียวกันเต็มเลย
จัดครับผมมาดูการแข่งกันดีกว่าครับ
นี่ครับตีของชิชิครับแชมป์เก่าครับ
ช่องแชทใน YouTube ตอนนี้นี่โหไวไวมากนะไวกว่าเน็ตผมอีก
แชมป์เก่าแชมป์เก่า
ไวจัดๆนะ
โอ้โหเลื่อนขึ้นแบบ อ่านไม่ทันจริงๆครับแต่รู้แหละว่าแต่ละคนเนี่ยมาเพื่อมาตามเชียร์ไอดอลของตัวเองอยู่แล้ว
นะครับ
ครับผมแหม
อืม ยังไงก็ขอให้คนที่คุณเชียร์ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปแล้วกัน
อ่า
yeah
ที่ดีได้ทีมของคุณได้ไปต่อ
เอาละล้มครับเค
ตอนนี้ครับเค โอจีเควินครับไปโดนแสนดียิงมาก่อนแล้วเปิด first blood อย่างรวดเร็วครับเกมนี้ครับ
โอ จี เควินครับโดนแสนดีครับ โอ้โหแล้วเป็น first blood ครับ โอ้แสดงว่ามีคนหลุดคนหนึ่งนะครับมีคนหลุดคนหนึ่งนะ
ไปโดดลงแถวตรงนี้เลยครับแล้วไปหลบอยู่ซะหลืบสุดเลยครับ
เพราะว่าตอนแรกตอนเริ่มมามีสี่สิบเจ็ดคนครับแล้วถ้า first blood อย่างนี้แสดงว่ามีคนหลุดแน่นอนนะครับผม
เกือบ สุดแมปอ่ะ แล้วเป็นเป็นทางเดียวฮะ ดักเจอมาแทบจะหนีไม่รอดครับ
โอ้โหแล้ว
นะฮะ
sandee ตรงนี้ครับ
เล่นในคอมไฟช็อตได้มาดูในทีวี
หลังจากที่เกมแรกเนี่ยไปพลาดแหละ คือในช่วงปะทะ ไฟตรงนั้นเสร็จอะแล้วไปรับอีกหนึ่งตี้ คือ
นะครับต้องรอดูครับว่าใครจะแชมป์นะครับคุณผู้ชมครับ
มันเกินที่จะ รับมือไหวจริงๆเพราะว่า
พีก้ากับแสนดีเขาจะยิงกันนี่ไง
ยาด้วยเลือดด้วยแล้วก็พร้อมตรงนี้ครับทำให้ต้องเพียงพล้ำไป
นี่ไงมีประเด็นตรงนี้ครับแสนดี
แต่ในเกมนี้เปิดมาครับผมถือว่าทำได้ดีครับสำหรับแสนดีครับ
นี่ครับดีมบูนะครับคุณผู้ชม
นี่ยกมาทางฝั่งทีมดีบูกันบ้างครับก็
ดีมบู
โอ้มาฟาร์มซะที่กันดารเลยฮะอยู่ไกลอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> เฮ้ยเอาชัวร์ครับเอาชัวร์อันดับไงเพราะว่ามีแต้มของอันดับด้วยครับแต้ม survival ด้วยนะ
เกาะหายไปโซนหนึ่งเหมือนกันครับ เวลาค่อยๆเก็บไปนะทีละเก็บเล็กเก็บน้อยฮะแต่ยังดีครับที่ยังมีการพกเกาะสามหมวกสามกันมาอยู่บ้างครับ
นะครับผมไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบรอยิงท้ายวงยังทันครับ
โอ้โหแกมานี่ได้เกาะได้อะไรกลับไปเหมือนกันครับตัดมาที่แชมป์ของเราเกมที่แล้วครับชิคชิคชแนลครับผมตอนนี้มาเริ่มฟาร์มเหมือนกันนะค่อยๆเก็บพื้นที่ไปครับดูจากสไตล์การเล่นของแกในเกมแรกเนี่ยเกมนี้น่าจะมาเหมือนเดิมนะคือหา
ต้องรอติดตามต้องรอติดตามนะครับ ชิชิ ชิชิ <laughs> นะครับอยู่ทุ่งหญ้านะ
position ในการเล่นนั่นเอง
ครับ
ไม่รีบที่จะปะทะกับทีมไหนๆครับเจอก็คือเลี่ยงเอาไว้ก่อนแล้วก็รักษาอันดับไว้นั่นเองครับ
เอฟ ซี ขอบคุณครับ
อืมภาพไปอีกทีหนึ่งฮะแอนรอครับผม
อันดับมีผลไงแล้วตรงนี้ครับผมนะทีมของแพรรี่ครับหรือว่าคุณแอนโรนะครับ
แอนรอนี่ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ย
นี่ครับเหมือนทีมนี้หลุดคนหนึ่งนะ
แก
เหมือนหลุดคนหนึ่งครับสำหรับที่ที่สามครับ
ฟาร์มได้ของครบหรือยังนะ ดูจะนิ่งๆไปพอสมควรครับ
เหมือนหลุดคนหนึ่งครับถึงว่านะครับหายไปหนึ่งคนครับ
คือเกมนี้กลายว่าเตรียมฟาร์มแค่ตรงลานลงตีเหล็กเท่านั้นเองครับที่เหลือนี่ไม่
มีทีมอะไรบ้างโอ้โหทีมแบบชั้นนำเพียบครับทั้งนักแข่งทั้งแบบสตรีมเมอร์
ไม่มีแม้แต่วี่แววที่จะปะทะได้เลยคือทุกคนนี่กระจายกันไปแบบกว้างขวางมากๆอะ
creator เพียบครับผมวันนี้ครับ
แต่ละทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะแยกกันพอสมควรนะไม่ค่อยมีทีมไหนกระจุกหรือว่าลงพื้นที่เดียวกันสักเท่าไหร่แล้ววงมาตรงนี้ครับ
นี่ครับมีทีมแสนดีมีดีมบูมีชิชิมีจัสมินมีเอ็กกอตมีเจ็ดอาร์มีต้นกล้าครับ มีบูมวิวมีเดอะครูซมีโซไซเบอร์นะครับผมนะ
เป็นวงที่เห็นค่อนข้างบ่อยทีเดียวครับที่คาบเกี่ยวสามเกาะอย่างนี้นะครับผมและพื้นที่เป็นเกมบาซิเลียค่อนข้างเยอะด้วยนะ
แล้วก็อีกมากมายแสนดีอะไรเงี้ยนะครับผมนะ อีกมากมายคือดังๆทั้งนั้นผมบอกเลย
การอัปเดตของเกมเราเนี่ยถ้าสังเกตกันดีๆนี่
ไม่มีใครไม่ดังอยู่เนี่ย
texture
แล้วผมอีกสองคนก็เป็นนักแข่งไงอีกสองคนก็เป็น creator เป็นสตรีมเมอร์
แต่ละ texture นี้เริ่มที่จะชัดเจนมากขึ้น ทุกๆ patch ทุกๆ patch นะ
นะครับผม stream สดครับ
ดีนะครับผม
stream สดครับผม
จะได้เห็นชัดครับว่าคนหรือต้นไม้นะครับจะได้ยิงถูกนะครับผม
ไปดูได้ครับที่ในเพจหลักหรือว่า channel
<laughs> อันนี้หมายถึงเวลาผมเล่นบางทีผมสับสนกันนะ
ของ Free Fire ครับ หรือถ้าอยากดูเป็น reaction ดูพี่ทันด้วยดูการวิเคราะห์ไปด้วยก็
เวลาแบบมีบางคนเนี่ย skin มันเนียนๆไงสีมันออกคล้ายๆกันอะไรงี้หรือผมตาบอดสีเปล่าก็ไม่รู้
ดูพี่ทันได้นะครับ
<laughs> แหม
บาง skill มันสามารถหลบไปเป็นพุ่มไม้ได้ไง
ครับ
เออ
อ่าก็คือคุณต้องสังเกตดีๆแหละตาต้องไวหน่อยตากับมือเนี่ยต้องไปพร้อมกันครับในการเล่นเกม
อืม
วันนี้มือถือล้วนครับวันนี้มือถือล้วน
เรา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแอนิเมชันตัวละครมันก็เริ่มที่จะขยับได้ค่อนข้างมากขึ้นด้วยนะครับผมอ่าจะทำให้ค่อนข้างจะจับตัวได้ยากขึ้นครับสำหรับการยิงระยะไกลแบบนี้
นะครับ มีสี่สี่ใช่ครับทีมที่เข้ารอบต่อไปจะได้เล่นในโหมดสี่สี่นั่นเองครับแปดทีมนะ แปดทีมจะมีทีมที่ตกรอบสี่ทีมครับแล้วเหมือนโดนยิงตรงนี้ครับ
ฝั่งสีฟ้าครับนี่ครับ
ตีเจ็ดปะทะกันแล้ว
โดนล็อก
เอาแล้วโดนโดนไปก่อนตรงนี้ครับเป็นทางด้านของฟิวครับที่ทำได้ดีกว่าครับผมสวนไปช็อตเดียวครับแล้วเก็บไปเลยครับ
น็อกไปครับผมนะสำหรับบูมครับ เป็นเค ทีซี Gamer ครับโดนเก็บไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตีของดีมบูมาแล้วครับ
ตอนนี้ครับเปิดมาครับเป็นทางด้านของ ซี จี จีดีบูครับไม่ว่าแล้วต้ออยู่ตรงนั้นครับผมให้ฝั่งตรงข้ามหา
แล้วฝั่งนี้มีโจนะกับ Panda เอ็กซ์ ทูครับผม แล้ว Panda เอ็กซ์ ทู โดนครับแล้วอย่างนี้ยังไงครับผมน่าจะซ้ำออกไปเลยครับ
ซ้ายหรือเปล่า
โลโซนหายไปเหมือนกันครับผมนะโดนอิลูมิเนตโจนะครับ
เสียเต็มไปครับ ตอนนี้ซี จี ดีมบูครับไปยิงแพนด้ามาได้ครับ
เราเหลือคนเดียวครับผมคุณผู้ชมครับได้หรือเปล่า
โอ้โหตอนนี้โจนาครับอยู่คนเดียวครับจังหวะสุดท้ายครับได้สักคิวก็ยังดีครับ
โอ้โห
ลงมาแบบนี้เอาแล้วครับผม
เสียหายครับคุณผู้ชมครับแล้วโจนะตรงนี้ละเรียบร้อยอิลูมิเนตโจนะจบอันดับสิบสองครับ
แล้วครับ ยิงผมสะบัด ไปครับดีมบูเก็บไป
เอาละครับ
คนนี้นี่ใช้บ่อยจริงครับดีมบูครับ
มาครับผมมาครับแข่งสดครับแข่งสดครับไม่ใช่ไฮไลท์ครับ
นี่ แกนี่ตอนนี้กำลัง in love
แข่งสดครับ
อ่าถ้าใครเป็นแฟนคลับแกน่าจะรู้ดีครับว่าตอนนี้นี่แกกำลัง in love อยู่แล้วก็แซวๆกันไปหน่อย
อ่า กันแจกครับแต่ระหว่างนี้ครับมีคนอิน
อีดีมบูนะ
ใช่ครับ
กับมีคนอินกับดงกระสุนครับย้ายมาฝั่ง
นะครับผม อ่าแล้วตรงนี้ครับผมนะจัสมินครับผมนะจะเจอกับตี้ของแอนโดรครับ
เอาแล้วครับลูฟี่ครับหมัดยาพิษของแกครับปาระเบิดไปก่อนหนึ่งทีครับตัดมาที่ทางด้านของพี่คิงของเราครับ
เอาแล้วครับลูฟี่ครับ เรานี่ครับทีมของจัสมินครับ
อือหือ
ตอนนี้พันยากันไปก่อนครับลูฟี่ครับแล้วเลือกที่จะ
เอาแล้วมีประเด็นโอ้โหนอนเนียนอีสปอร์ต
รีบเข้าไปเข้าปะทะตรงนั้นนะเข้าไปชาร์จตรงนั้นนะครับ
แต่คือตี้ของเอจี
ตัดมาทางด้านของบูพิโก้ของเราครับ
เนี่ยหรือว่าแอนโดรเนี่ยมีแค่สามคนน่าจะหลุดหนึ่งคนนะ
สองสอง เข้าไปแต่ยิงไม่เจอใครครับ
ผมคิดว่าน่าจะเสียเปรียบพอสมควรครับ
เอาแล้วครับตอนนี้อยู่ชิดกัน
โอ้
แค่เพียงเอื้อมมือแต่ไม่รู้ไหน
ยโอ้เข้าหัวครับบูมปุ๊ก
และโดนสวนเข้ามาก่อนหนึ่งที
นี่ครับสามคนแต่เอาอยู่ครับเหลือสามสามแล้วครับตอนนี้
แล้วเจอแพรรี่ยิงไปครับเข้าหัวเต็มเต็มฮะ
โอ้โห
และยุงลายครับคว้างระเบิด
แล้วมีเนตครับปาเนตไปก่อนครับแล้วสาคูเก็บทารอบแล้วแล้วซ้ำออกเกมเลยครับ
ไล่เขาออกครับ ตามมาชาร์จครับมีไอวอล
แล้วโอซาก้าโดดชาร์จครับผมลูฟี่โดนสวนเหมือนกันครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดจะวิ่งเข้ามาชาร์จต้องถอยไปก่อนเลือดเหลือสิบเจ็ดเท่านั้นครับยุงลายตอนนี้ไม่ยอมนะครับวิ่งเข้ามาแล้วสาม
โอ้โหเกือบตายครับ แล้วดี แอลเอ็มจี ยุงลายนี่ครับผมนะยุงลายครับ
นี้ยุงลายสามารถที่จะน็อกทางด้านของโอคิงไปได้ครับผม
สามคนก็เฟียวได้ครับแล้วจัสมินหนีตรงนี้โดนหัวครับ
เข้ามาตรงนี้เก็บไปได้หนึ่งครับแต่ก็ต้องเทไปกับโอซาก้าเจ็ดเจ็ดครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเหลือแค่คิงแบร์ครับ
และยังชุบได้อยู่ด้วยครับตอนนี้กลายเป็น แอนรอทำได้ดีกว่าครับ
โอ้โหสามคนแต่สามารถเก็บเทรดได้สามคนครับแล้วเป็นคิงแบร์ครับที่ต้องถอยครับ
ปล่อยฮะ หนึ่งคนคือคิงแบร์ครับจากทีมจัสมินครับไปแล้วคนสุดท้ายครับ
โอ้โห
อยู่เอาอันดับไปก่อนฮะ
ต้อง save อันดับให้เพื่อนเลยครับผมคุณผู้ชมครับแล้วตรงนี้ครับโซไซเบอร์ครับ
มาแล้วครับตายตรงนั้นไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำเลยครับแล้วหันกลับมาสกัดตรงนี้สาคู
แล้ว ยิงได้ครับเป็นจัมเปอร์โดนสาคูเก็บไปครับ วันนี้พี่ธันมีร้านเติมเพชรราคาถูกมาแนะนำครับผมนี่เลยครับ เอฟ ดี แซด Shop สำหรับใครที่อยากเติมเพชรแบบราคาถูกทางร้านมีราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับหรือราคาอื่นก็จะมี แปดสิบ บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาท สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยยี่สิบ แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นเพียงแค่ราคาหน้าร้านเท่านั้นนะผมนะใครสนใจที่จะเติมเพชรครับผมพี่ซันจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยครับอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอนสนุกว่ะ
สมาชิกยังเหลือครบอยู่นั่นเองครับสี่คนครับกับสี่คิวที่ได้มาตรงนี้ครับแล้วตัดมาแสนดีของเราครับ
เออ สนุกมากนี่ขนาดแบบผมนั่งดูนะเนี่ยมันยังสนุกขนาดนี้จริงๆ สนุกมากสนุกมาก
อยู่บน high ground แบบ high high ground เลย
อืมและยิงกดลงไปครับกลายโดนก่อนครึ่งหลอดครับจากทางด้านที่ยิงไป
แล้วตรงนั้นนะคุณผู้ชมครับที่เป็นชิชิเข้ามาแล้วอยู่ทางด้านของบราซิเลียล่างครับ
ใช่ครับบริเวณตรงนี้ครับ
แล้วลุงประหลัดนู่นครับขับรถตามภาษาลุงประหลัดครับ
ล้อมทางด้านของชิชิชแนลไม่ให้ออกมาได้เลย
นะครับผมตรงนี้เป็นตี้ของแสนดีครับแสนดีได้มาหนึ่งคิวนะครับผม
มาตรงนี้แชมเบอร์ครับ หาช่องอยู่ครับอยากจะได้จริงนะมุมตรงนี้ครับ
ดูเดือดมากใช่ครับ
แกส่องไม่พักเลยครับ
นักแข่งโปรได้เปล่าโปรเดี๋ยวนะนักแข่งโปรได้เปล่าคืออะไร
ปล่อยมา แหละ ชิชแนลด้วยนะ แต่อยู่ที่ว่าจังหวะที่เคาะเนี่ยจะสามารถซ้ำได้หรือเปล่าเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ปิดที่มันเป็นบ้านนั่นเองครับแล้วแต่ละคนเนี่ย
โปรดิ pro player นักแข่งอะ เฮ้ย
แยกเล่น สองสอง อยู่ด้วยกันด้วยนะ
เราตรงนี้ได้ครับเอาดีบูโดนน็อกไปครับผมคุณผู้ชมครับโดยเดอะครูซครับ
น็อกได้หนึ่งคนเป็นดีมบูครับแล้วเขาจะตามไปหรือเปล่าครับแกยังคงตามอย่างต่อเนื่อง
โอ้โหแล้วยังไงครับดีบู ยังไงครับ ขอยับยับขอยับยับบูมฟิลครับบูมฟิล
แค่ไม่กี่นัดเท่านั้นครับแต่ยังทำไม่ได้ครับ
โอ้โหอย่างนี้เสียเปรียบชุบไม่ได้แน่นอนครับ position อย่างนี้ครับ
อยู่กับไอวอลแล้วต้อง save ตัวเองไว้ได้ก่อนแล้วยิงไปที่ฮีโร่ของเราครับผมแล้ว
แล้วไม่รอดแน่นอนครับ โอ้โหเราน็อกไปสองครับผมแล้วขอยับยับ
ไปแล้วครับ ก๊อตคูที่ก๊อตจริงๆครับแก on fire ครับเกมนี้ครับเกมที่แล้วไม่ได้เล่นครับแล้วยังเคาะอย่างต่อเนื่องครับ
เฮ้ย ดีบูครับ โอ้โห
วิ่งเข้ามาชาร์จแล้วด้วยครับ
อย่างนี้เสียหายครับดีบูครับผมนะ
เก็บไปได้ก่อนหนึ่งคนแล้วทีมบูไม่รอดแน่นอนซ้ำอีกหนึ่งโซครับตอนนี้
เหลือคนเดียวล่ะครับคุณผู้ชม
double kill จากทางด้านของก๊อตเดอะคูดครับ
เราเหมือนเหลือคนเดียวครับจะรอดยังไงครับคุณผู้ชมครับ
ไปล่อครับและ
โอ้และเรียบร้อยครับทีมบีมบูจบอันดับสิบเอ็ดครับ
หมดเลยครับจุดนี้
โอ้โหครับบวกมาได้หนึ่งคิวครับผม
ผม โอ้โห
ผมมาจังหวะตามที่แกชอบเลยนะสำหรับทางด้านของทีมตัวอย่าง
โอ้โห
คือเจอแล้วปัดเลย
โอ้เสียดายครับเสียดายมากครับตอนนี้เหลือเก้าทีมเลยครับ
ตอนนี้บูเช็ค ท้ายของเราไปเก็บมาได้หนึ่งครับ
ไปฮะคิงแพ้คนสุดท้ายจากทีมจัสมินครับโดนปิดไปก่อนอันดับสิบครับ
อ๋อแล้วจบไปเลยใช่ไหมครับสำหรับทีมจัสมินนะจบอันดับสิบนะ
ตอนนี้เหลือเก้าทีมสามสิบเอ็ดคนครับกับวงที่สองนี้ครับผมและหลายๆทีมเหมือนจะเป็นทีมที่สิบสองนั่นคือทีมแสนดีนะ
ต้องรอดูทีมชิชินะครับคุณผู้ชมครับกับทีมต้นกล้านะ
ตอนนี้แกยังอยู่ข้างบนอยู่ครับและพื้นที่ที่แกอยู่ไม่ได้อยู่ในวงด้วยนะ
ตอนนี้คือสองทีมนี้คือคะแนนค่อนข้างห่างครับ ชิชิยังอยู่ครบครับผมนะส่วนทีมต้นกล้าก็ยังอยู่ครบแถมมีหนึ่งคิว
ไม่มีโอกาสที่จะลงไปฮะเช็ค นี้ทีไรครับใจคอไม่ดีเลยฮะถ้าเกิดว่าไหลลงมา
เอาละครับสำหรับพื้นที่ top top นะครับผม
ด้านล่างเนี่ยคือคาบเกี่ยวกับทางแยกแม่น้ำได้เลยนะ
ส่วนทีมจัสมินนี้จบไปแล้วใช่ไหมครับแล้วแลมโบ้ได้โอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดมาครับ
หรือไม่ดีเนี่ยอาจจะมาทางด้านของเกือบเกือบจะขึ้นทุ่งหญ้าตรงที่เป็นจุดประทัดที่เก่าทางฝั่งของจัสมินที่บวกกันตรงนั้นนะครับผม
เรานี่ครับปะทะกับทีมต้นกล้าครับผมนะทางด้านของแอนโดรครับ
และนี่ครับที่ยิงไป ขอไปด้วย เอ เค ครับเจอหมายเลขแปดมาแล้วแรมโบ้เดินนำมาครับ
ผ่านยากันไปก่อนครับตอนนี้ครับและยิงเคาะไปครับแพรรี่ครับยังไม่ได้เคาะไป
แข่งสี่วันครับครับผม แล้วนี่ครับต้องถอยเลยครับผมนะเหมือนโดนยิงดักตรง
จะชาร์จครับ ขับรถฮะ
และนี่ครับจะช้าเลยครับยิงเคาะเข้าไปก่อนครับผม
นี้ครับ ทีมของคุณแพรรี่ครับผมนะ
แยกเล่นแล้วครับตอนนี้กระจายกำลังครับ
ต้องไปครับผมนะต้องไปให้ไวที่สุดครับเพราะว่าตรงนี้มีสี่คนครับ
บีบแล้ว ภาพนี้ไม่ได้ออกสายครับแล้วแลมโบ้แกยิงสาดไปตรงนั้นรถล้วนๆครับ
ยังดียังออกจากจุดประทะได้ก่อนนะสำหรับทางทีมนี้ครับผม
ทำไมพี่ไม่แข่ง โอ้ถ้าพี่ไปแข่งนะมือถือนะพี่บอกเลย
มาได้และยึดเลยครับสำหรับ
เออพี่ไม่ต่างอะไรกับบอทเลย
ทีมนี้ครับไอ้วอล
จริงๆ
เหมือนกันเจอตอนนี้
พี่ไม่ต่างอะไรกับบอทเลยแล้วโอ้โหมาโดนเดลต้าเอ็กไกนะยิงครับ
การไกลนะครับ แฮร์รี่ไปได้ก่อนแล้วอีโวเด็กหลงตรงนี้
เอาแล
ตาม้ล่าหาฟิวไลที่ยังหลงเหลือ
ววิ่งมาเจอชิชิรับแล้วเรียบร้อยครับ
และเด็กหลงออกมายิงตรงนี้ครับเก็บยุงลายไปได้อีกหนึ่ง
โอ้โหหนีเสือปะจระเข้ครับช็อตนี้ครับ
ตามไปเลย
มาเดี่ยวๆแบบนี้ครับไม่น่ารอดครับแล้วตอนนี้เหลือโอซา
เราเหลือคนเดียวครับผมนะเป็นโอซาก้าเจ็ดเจ็ดครับผมนะคนเดียวสุดท้ายเลยครับ
เหลือ ก้าครับ โอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดครับคนเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่และเจอไอวอลจากระยะไกลครับไม่รู้ของใครยิงเช็คไปก่อน
ต้องรอดูครับตอนนี้เก้าทีมสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับแล้วเจาะไอวอลครับผมนะตรงนั้นน่าจะไม่มีใครแล้วนะครับ
ตอนนี้ด้านนอกครับผม สองคิวและหนึ่งแชมป์เท่านั้นนะเกมนี้นี่ยังไม่ถึงวงท้ายๆเลยมาสองคิวแล้วถือว่า
โอ้ต้องรอลุ้นว่ะมาดีมากครับผมนะสำหรับชิชิครับ
เริ่มพัฒนาขึ้น
มาดีอยู่อ่า
อ่า
นะครับผม
แล้วก็ทีมต้นกล้าตอนนี้ครับอันดับหนึ่งของตารางแข่งฮะ
แสนดีเหลือคนเดียวครับผม
เดี๋ยวเรายังไม่ได้เห็นการปะทะสักเท่าไหร่ครับและเอ็กกอครับเอ็กกอตอนนี้โดนวงอัดอยู่
บูมเอ็กก็อตครับผมนะตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่อ่ะแกแยกเล่นนะ เออพี่เอ็กแกแยกเล่นครับผมนะนี่ครับ
ไปครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแยกเล่น
ที่เหลือคือสามคนน่าจะอยู่ด้วยกันส่วนพี่เอ็กน่าจะแยกคนเดียวหรือเปล่า
ขนาดนี้เลยครับ คือ
ตามสายแกนี่ครับมีจอห์นชีนายครับขับรถ
ขับรถเข้าวงแล้ว ส่วนบูมเอกอตยังคงวิ่งอยู่
เออ
แทบจะขี่คอของขึ้นรถเลยครับตอนนี้
น่าจะแยกเล่นคนเดียวครับผมนะตามสไตล์แกหรือเปล่า
และนี่นามครับเหลือสองคนด้วยกันในทีม
แล้วโอ้โหสิบเจ็ดอาร์มครับคนเดียวนะ
โยกมาอีกทีครับแสนดีตอนนี้พยายามจะเข้าปะทะครับกับของเจอกับทางด้านของทีมเดอะครูซครับ
โอ้โหเดอะครูซครับ
เอาแล้วครับแสนดีครับกับเดอะครูซครับ
โอ้ตรงนี้มีวิสตอมอันเลนมีตั้มเมอร์มีเดอะครูซครับผมนะมีอาร์มฮิปนอตครับ
ดูเหมือนจะเป็นคู่อริกันตั้งแต่ในรอบโปรลีกแล้วนะ สองทีมนี้เจอกันทีไรนี่ไม่เคยจบสวยสักที
แน่แล้วที่โล่งแบบนี้ครับจะได้เห็นใครนอนลงแน่ครับเคาะไปก่อนแคสเปอร์โดนไป
แล้วฮิปนอตครับผมนะจังหวะนี้ยังไงครับ
เอาเลยครับแล้ววงบีบไล่หลังมาอย่างนี้ครับปัญหาของทีมแสนดีครับที่พูดถึงเลยครับ
ไม่ได้ดูหลายวัน เหมือนต้องได้เข้าวงเลยนะคุณผู้ชมครับสำหรับตี้แสนดีนะ
ในช่วงต้นครับ ก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอยู่บนไฮกราว
อืม
และมันไม่ได้อยู่ในวงด้วย
โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
และ ที่ที่เขาจะวิ่งเข้าวงแต่ละทีมจับจองไว้หมดแล้ว
ใช่ครับแล้วไปเจอทีมเดอะคุดดักอยู่ครับผมดักกระจายกันหมด
เออ ต้องขวาแบบขวาไกลจริงๆอ่ะแล้วนี่ครับผมนะแคสเปอร์ครับ
จังหวะนี้
เอาแล้วครับแคมเมอร์ครับผมแกยิงมาก่อนแล้ว
โอ้โหมันเข้าวงยากมากครับ แล้วนี่ครับโอ้โหแสนดีโดนล้มก่อนเลยทางด้านของตัมเมอร์ครับ
ดีโผล่ขึ้นมาโล่ง แบบนี้ ครับโดนซับไปก่อนอย่างรวดเร็วครับและบูมก็ตอนนี้ไปยิงมาได้เหมือนกันครับผม
โอ้โหแล้วข้างบนครับฟีดคิวฟีดครับขึ้นยับยับครับแล้วแคสเปอร์โอ้โห
ตอนนี้ตัด ที่โอเซครับยิงแคสเปอร์ไปครับด้วยตำแหน่งของแกที่
เล่นยากเลยครับสำหรับตี้แสนดีครับเป็นยูลักกี้หัวเก็บจอห์นชีนายได้ครับ
ครับ sniper แล้วนะ ระยะไกลๆอย่างนี้ไม่พลาดครับผมตอนนี้ครับทีมแสนดีตกอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตแล้วครับ
เหลือสองคนเหลือนุกกับฟิชโชครับผมไวทีครับ
อ้าว เหลือแค่สองคนครับผมตอนนี้ยังพอที่จะมุดฝ่าดงกระสุนทีมเดอะคุดเข้ามาได้ครับ
นี่ครับชิชิยังคงรอดกันครบนะฮะ
ตรงนี้มี airdrop ครับสำหรับชิชิครับมาสำหรับสายฟาร์มนะรอดักเข้าบ้านตามสไตล์กับเกมแรกเลยหรือเปล่า
คู่นี้มัน
ต้องรอดูครับผมแต่การแต่งตัวของแกนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะโอ้โหแน่นเครื่องมามากๆ
โอ้ยดูดิครับเอ้ยฝั่งลุงประหลัดก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะ
แฟชั่นมาเต็มฮะ ครับผมตรงกลางแม่น้ำมีการปะทะ
แทบจะยังไม่ได้จับหาลุงประหลัดเลยนะ
ลุงประหลัดยิงมาจากด้านบนครับมีคนแอบมุดแม่น้ำมา
ตี้เก้าครับ
โอ้โหแล้วเคาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราตี้โซไซเบอร์ครับตี้สิบเอ็ดครับผมแล้วโหแกเดินแบบโคตรน่ากลัว
จังหวะนี้ครับ ทีมที่แปดของเราครับผมสถานการณ์นี้ไม่เอื้ออำนวยเลย
นะครับผมนะอันนี้เป็นอ่า Free Fire ครับแข่ง Free Fire ครับผมเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองทีม อีกทีมหนึ่งก็เริ่มที่จะวิ่งเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆด้วยนะครับผม
รายการออซานะครับ All Star Day ครับวันนี้วันแรกครับ
นี่อะไรนี่ครับตามสไตล์เข้าบ้านอีกแล้วครับน่าจะเป็นสไตล์ของชิชิครับชอบเล่นในสิ่งปลูกสร้างนะ
โอ้แล้วต้องเข้าวงเลยครับคุณผู้ชมครับในบ้านนี่อยู่ไม่ได้เป็นโอสการ์เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เข้าชาร์จบ้านแต่มีโอซาก้าเจ็ดเจ็ดครับอยู่หลังเดียวกันครับ
เนียนอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ชั้นสามด้วยครับน่าจะได้ยินเสียงฝีเท้าสี่คนที่ด้านล่าง
โอ้โหอยู่เงียบๆไม่บอกใครครับโอซาก้าครับบอกจำรู้บ้านนี้
โอ้แล้วนี่ครับสิบเจ็ดอาร์มก็น็อกนุก
ไปไหนไป
อ่าทีมนี้น่าจะดักคิวได้ครับเซเว่นทีอาร์ครับ
ได้ครับผมแล้วเก็บนุกออกจากเกมไปเลยครับ
ครับผม
ไปเก็บนุกมาได้อีกหนึ่งคนครับ
นุกอาทีมนุกรู้สึกว่าจะเป็นทีมแสนดีใช่ไหมครับ
เอาแล้วครับ ตอนนี้ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยครับ
แต่ละทีมเริ่มที่จะปะทะใหญ่กันมากขึ้นแล้วครับด้วยวงที่เริ่ม้จะบีบเข้ามาเรื่อยๆด้วยครับ
โอ แล้วแกจะออกยังไงครับสำหรับโอสการ์เจ็ดสิบเจ็ดครับ
และจำนวนคนที่ถือว่ายังเหลือเยอะอยู่นะ
และเนียนเฉยครับโอซาก้าครับแต่ว่าวิ่งไปเจอทีมคุณครับวิ่งฝ่าขึ้นมาเหมือนกัน
ฝั่งซ้ายเป็นตี้หกครับแล้วเจอครับผมเป็นบูมแล้วนี่ครับสิบเจ็ดอาร์มครับผม
แล้วหันหลังไปเจอทีมเซเว่นทีอาร์มครับผม
ไม่น่ารอดครับแล้วโดนเก็บไปเลยครับ
คุณเก็บเซเว่นทีอาร์มไปได้นอกวงครับ
จากเดอะครูซครับผม
แล้วเหมือนเดอะคุดแกจะไป steal kill มาด้วยครับคนนี้นี่ไม่ปล่อยจริงๆนะ
โอ้แล้วนี่ครับตี้สิบเจ็ดอาร์มจบอันดับที่เก้าครับ
โอ้โล่ครับแล้วคาโน eliminate ไปครับแล้วเซเว่นทีมอาร์มจบอันดับที่เก้าไปครับและตัดทีมชิชิชแนลครับกำลังจะปะทะกับทางด้านของตี้เดอะคูชครับไม่รู้ว่าเดอะคูชกอล์ฟนี่
เอาละครับคุณผู้ชมครับตี้ครับตี้ชี้ชี้ครับ โอ้โหต้องถอยหรือเปล่าแล้วโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดยัง
จะ หรือเปล่า
อ่าเราวิ่งยังไม่เห็นโอซาก้านะโอซาก้ายังคงเนียนอยู่ครับตั้งแต่บ้านหลังนั้นครับแต่เนียนไปเนียนมาไปเจอทีมที่ชอบตีฝ่าครับจากทางด้านของทีมเดอะคูดครับกำลังโยกมา
เนียนอยู่ครับ เฮ้ย โคตรเอาอะ นี่ครับเราไม่มียาครับ โอ
แล้วไม่น่ารอด้ครับผมโดน
แล้วโดนนีฟนอตครับ
โอ้โหไปหนึ่งทีครับแล้วล่วงไปอีกหนึ่งทีมตอนนี้เหลือหกทีมเท่านั้นครับกับวงที่สังเกตดีๆครับ
นีฟนอตทีวีเห็นครับแล้วเก็บไปเรียบร้อยจบอันดับที่เจ็ดครับ แล้วเอ็กก็จบอันดับที่หกตามลำดับครับผมโดนสาคูสไนเปอร์เข้าไปครับ
มากๆครับ พักกันอีกหนึ่งไครับผม
เอาละครับ
ชิคชิค
ท้ายวงห้าทีมสุดท้ายทีมแปดว่ายน้ำมาเนียนๆครับแล้วนี่ครับไม่เนียนนะผมนะโดนอีโวสเด็กหลงเก็บไปสำหรับเค้ก เอ็ก ไอ ครับแล้วตรงนี้โดนรับครับผมคุณผู้ชมครับทางด้านของเดอะครูซครับแล้วโดนน็อกไปด้วยกายนะครับผม
ไอ้นะดักยิงตายไปเลยฮะ
เหลือคนเดียวครับทางด้านของทีมที่แปดครับทีมลุงประหลัดครับ
เดอะคูตอนนี้นี่เจ็ด kill เข้าไปแล้วครับผมสำหรับทีมนี้ครับแล้วขี่อ้อมไปดูด้านล่างครับเล่นกับฮิปนอสอยู่ครับผม
แล้ววิ่งมาตรงนี้ครับตามเมอร์จะเจอกับฮีปน้อยแล้ว อ๋อทีมเดียวกัน
จะได้แชมป์เลยหรือเปล่าแล้วตัดมาเมื่อสักครู่ลุงประหลัดแกโอ้โหขับรถลงน้ำฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างมาเลยครับเพื่อที่จะเข้าวงนั่นเองครับแล้วต้องรอตรงนี้ครับจากหน้าของโซไซเบอร์ครับเห็นทางด้านของต้นกาแล้วยิงสาดเข้าไป
โทษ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  โทษโทษโทษนึกว่าคนละทีม อ่าครับต้นกล้าเหลือตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเหลือสองคนครับ โอ้โหแล้วยูลักกี้อาร์ครับเป็น
ครับผมยังเก็บต้นกล้าไปไม่ได้ครับแล้ว
โซไซเบอร์ที่ต้องโดนรับแทนแล้วลุงประหลัดครับผมนะแตกวงไปครับ
ครับ อย่างนี้ครับต้นกล้ารอรับอยู่แล้วยิงทางด้านของโน้ตฆ่าไปได้โดยทางด้านของแรมโบ้ครับ
แลมโบ้ครับต้นกล้านี่น็อกไปแล้วครับผมนะต้นกล้าครับแล้วยังไงครับแลมโบ้ย
เข้ามาชาร์จ
โอ้โหยูลักกี้ครับ
ครับบอกเลยจังหวะนี้ตั้งไม่ไหวครับ
โอ้โหต้นกล้าจบอันดับที่ห้าไปครับ
ไปแล้วครับและจิกิชแนลตัดมาอีกทีสี่ kill ครับไม่รู้ว่าใครบวกกับใครมาครับผมแล้ว
โอ้อย่างนี้อันดับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับชิชิ อาจจะขึ้นมาอันดับที่หนึ่งแทนทีมต้นกล้าหรือเปล่าต้องรอติดตามและบูมวิวครับผมนะจบอันดับที่สี่ครับ
สวนมา นี่ครับผม โอ้โหไม่กี่นัดเท่านั้นครับแกจะเข้าไปได้ครับผม
โอ้โหฝั่งนั้นเหลือแค่ยูลักกี้คนเดียวครับ
ตอนนี้แยกเล่นกันแล้วครับผมคือเอเลนเนี่ยฉีกซ้ายมาและเพื่อนที่เหลืออยู่ด้านบนครับ
สิบคนสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกเลยนะว่าเหลือแค่สามตี้ครับ
คือมันเป็นตำแหน่ง sniper ตามที่ตัวเองถนัดเลยนั่นเองครับสำหรับเอเลนครับ
ใช่ครับฝั่งซ้ายเองนี่กว่าจะขึ้นมาตั้งหลักได้ครับก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะอาจจะไม่ต้องใช้ปืนไปป้องกันเยอะครับ
ต้องรอดูครับผมนะเป็นสี่สามสามครับผมนะมีสิบคนสุดท้ายครับ
และมุมนี้ครับ airdrop เพียบเลยสำหรับการเรียกมาครั้งนี้
เป็นทางด้านของดูครูสเหลือสี่คนครับชิชิเหลือสามครับ
ลักกี้เฮสเคยิง
แล้วก็ทางด้านของโซไซเบอร์ครับผมนะมีสามคนแล้วนี่ครับวิสตอมบัลเลนครับผมนะน็อกโซไซเบอร์ได้ครับไกล
เอเรนก็
เอเลนครับ
นะได้วิสตอมแล้วเด็กหลงได้โซไซเบอร์ไปครับ
โค้งตรงนั้นนานไปหน่อยครับยืนแช่ตำแหน่งไปประมาทไปครับโดนฝั่งตรงข้ามยิงน็อกไปครับตำแหน่งที่แกล็อกเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทะลุได
โอ้โหแล้วอย่างนี้ครับตีสิบเอ็ดน่าจะแตกวงเลยครับเพราะว่าวงมันแรงครั้บ
ง่ายๆด้วยนะ
เอาเลยฮะศึกสามทางครับผม
อย่างนี้ต้องลุ้นให้ชิชิครับผมนะว่าชิชิจะสามารถแชมป์ได้หรือเปล่า
โค้งครับแล้วอยู่อยู่ อยู่ ไปเลยครับ
ถ้าชิชิแชมป์ได้จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งทันทีครับ
หายไปหนึ่งทีมครับตอนนี้สองทีมสุดท้ายและทีมที่ยังอยู่ครับผมติดท็อปทูอีกแล้ว
นี่คือจะการันตีนะผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งหรือเปล่า
ชิคชิคชแนล ไม่รู้ว่าจะเป็น
แต่ถ้าแชมป์นี่คือการันตีแน่นอนครับอันดับหนึ่งแน่นอนเพราะว่าแต้มห่าง
หรือเปล่าครับผม
นะครับโดนขยี้ไปครับโดนกดยิงมาแล้ว
ไม่เยอะกับต้นกล้าครับ แล้วนี่ครับโอ้โหเอาอะไรครับ
พื้นทันที
เดอะครูซแชมป์หรือเปล่าเดอะครูซที่แปด kill เลยครับ
เอาแล้วเอเลนเป็นคนยิงได้ก่อนด้วยครับเปิดมาตรงนี้จำนวนคนที่ได้เปรียบอยู่แล้วแล้วไป
โอ้โหสี่ต่อสองแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยยังจะก้าวย้อยมา
ข้ามน็อกดาวน์มาได้อีกยิงระเบิดมาหลบได้ด้วยครับเอเลนครับแล้วเข้าไปชาร์จตรงนั้นแล้วครับผม
โอ้โหเราได้ครับไกลนะครับสี่ต่อสองครับ
สามารถที่จะเก็บไปได้อีกหนึ่งครับและชิคชิคแชนแนลสติ๊กอยู่ด้วยกัน together สองคนตรงนั้นแล้วสาดเข้าไปก่อน
เราล้มได้หนึ่งครับผมโอ้โหและเรียบร้อยครับ
อาเดเมอร์น็อกดาวน์ระเบิด ไม่ทราบเก็บไปได้อีกหนึ่งครับ
และหมด
ต้องรอดูครับผมนะสำหรับตี้เดอะครูซครับ
เป็นเด็กชุด
ตี้เดอะครูซเนี่ยอันดับสิบสองอันดับสุดท้ายครับเกมนี้แชมป์
ทำให้
อาจจะพลิกขึ้นมาอันดับที่เท่าไหร่ต้องรอลุ้นครับแต่มี top ห้าแน่นอนผมคิดว่า
ไม่เห็นนะทางด้านของทีมชิชินะฮะอดได้สองแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายอะ
ต้องรอเดอะครูซครับ
พูดนะครับเกมแรกนี่จบอันดับไม่ดีเท่าไหร่
หลังจากแกจบอ่ะแกได้อันดับสิบสองนะหลังจากจบเกมแรกแต่เกมนี้แกแชมป์ครับ
เกมนี้มานี่เหมือนได้วอร์มแล้วในเกมแรก โอ้โหมาถึงปุ๊บสาดเอาสาดเอา
โอ้โหเอาแล
เดอะคูดแกยังคงเป็นผู้เล่นที่
้วพี่ตาไม่ได้ลงแข่งไม่ได้ลงครับ
ยังคง top form อยู่นะ
พี่ตาเล่นในมือถือไม่เป็นครับ
ตอนนี้นี่
พี่ตาแทบไม่เคยได้เล่นในมือถือเลย
เห็นชัดเลยว่าแกอยู่ในอันดับ top
stream ไหมครับ stream ทุกวันครับอ่ะครับผมมาแล้วครับผมนะสำหรับตารางคะแนนผมขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนเลยครับผมผู้ชมครับ ถือว่าตามที่คาดครับผมนะชิชิครับผมนะเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งแทนต้นกล้าแต่ต้นกล้าก็ยังถือว่ามีคิวนะครับผมนะอันดับเลยไม่ไปไหนครับส่วนเดอะครูซจากอันดับสิบสองย้ายขึ้นมาอันดับที่สามครับ โอ้โหจากอันดับสุดท้ายเกมที่แล้วครับผมนะเกมนี้ on fire จัดๆขึ้นมาเป็นอันดับที่สามมียี่สิบห้าคะแนนครับผมนะถือว่าแต้มสูงมาก อันดับที่สี่เป็นโซไซเบอร์ครับอันดับที่ห้าเป็นสิบเจ็ดอาร์มอันดับสิบหกอาร์อันดับที่หกขอไปครับเป็นจัสมินอันดับเจ็ดเป็นแอนโดรอันดับแปดเป็นบูมวิวครับผมนะอันดับเก้าเป็นเอ็กกอตอันดับสิบเป็นแสนดีครับสิบเอ็ดเป็นดีบูและสิบสองเป็นอิลูมิเนตโชนะนะครับผม นี่คือทั้งสิบสองทีมหนึ่งในแปดทีมครับผมนะจะเข้าสู่รอบต่อไปแข่งในโหมด สี่สี่ นั่นเองครับผมนะก็ตามเชียร์กันต่อไปสำหรับวันที่หนึ่งครับผมนะยังเหลืออีกสองเกมอะไรก็เกิดขึ้นได้แบบเมื่อกี้นะครับผมนะเมื่อกี้เนี่ยทางด้านของเดอะครูซมีศูนย์คะแนนจบเกมเดียวครับได้มาตั้งยี่สิบห้าคะแนนครับ อย่างที่บอกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมนะ ดีมบูอาจจะแชมป์อาจจะคิวเยอะก็ขึ้นมาก็อาจจะเป็นได้เพราะฉะนั้นกองเชียร์ทีมไหนก็เชียร์กันต่อไปอย่าเพิ่งย่อท้อนะครับผมนะยังมีโอกาสที่จะพลิกแพลงกันได้อยู่สำหรับวันแรกนะครับ